สำหรับแฟนๆ คนที่ใช้ SUZUKI ทั้งหลายนะครับ และคนที่ชอบ SUZUKI อยู่เนี่ย วันนี้ผมจะพาไปดูแบตเตอรี่แล้วก็แพลตฟอร์มของ SUZUKI e VITARA คันนี้นะครับ ซึ่งหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของ SUZUKI ประเทศไทยเราเองเนี่ยได้มีการประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีการนำเข้านะฮะรถใหม่เป็นผลิตภัณฑ์อยู่ 2 รุ่นด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคันนี้ SUZUKI e VITARA EV คันนี้ เริ่มจากแพลตฟอร์มก่อนนะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบ Heartect E นั่นเอง Heartect E เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มครับที่สร้างขึ้นมาหรือว่าพัฒนาโดยเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้านั่นเองนะฮะ ก็คือไม่ได้เอาแพลตฟอร์มของรถที่เป็นในรุ่นของเครื่องยนต์สันดาปมาทำนั่นเองนะครับ ซึ่งในเจ้าแพลตฟอร์มนี้ฮะต้องบอกว่ามันมีน้ำหนักที่กำลังดีเลยครับ แล้วก็มีการออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อรองรับน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ ไม่ใช่จะรองรับน้ำหนักของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับ แพลตฟอร์ม Heartect E เนี่ยมันยังมีขนาดฐานล้อที่ยาวขึ้น ส่วนฐานล้อที่ยาวขึ้นนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้พื้นที่ห้องโดยสารนั้นนะครับ มันมีที่วางขามากขึ้น คุณก็สามารถที่จะเหยียดขาได้ยาวมากขึ้น ซึ่งแพลตฟอร์ม Pure Electric ใน e-Vitara คันนี้ครับต้องบอกว่าเขาสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถันเลยนะ แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก โดยมีการใช้เหล็กแรงดึงสูงมากกว่า 50% นะครับที่ถูกนำมาใช้เนี่ยทั้งตัวบอดี้โครงสร้างของรถด้วยนะฮะเพื่อให้แน่ใจว่าโครงสร้างเนี่ยมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ แล้วก็มีความทนทาน และอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับรถไฟฟ้านั่นก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของ e-Vitara คันนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีความจุสูง ซึ่งมาพร้อมกับระบบจัดการความร้อนขั้นสูงนะครับซึ่งก็มีสารหล่อเย็นไอออนต่ำซึ่งมันจะสามารถช่วยรักษาประสิทธิภาพในการทำงานให้เหมาะสมในสภาวะที่รุนแรงได้ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโครงสร้างยึดแบตเตอรี่ที่ดูดซับแรงกระแทกอีกด้วย นอกจากจะช่วยในเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกแล้ว มันก็ยังช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างแบตเตอรี่อีกด้วย เมื่อมีการชนเกิดขึ้นทางด้านข้างนั่นเองฮะซึ่งก็จะช่วยให้ปลอดภัย ซึ่งเขาก็มีการทดสอบความปลอดภัยแบตเตอรี่ของ e-Vitara คันนี้นะครับ โดยมีการทดสอบบีบอัดแบตเตอรี่ เพื่อที่จะประเมินความทนทานของแบตเตอรี่ภายใต้แรงดันที่รุนแรงนั่นเองนะฮะเพื่อให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะรักษาความสมบูรณ์ของโครงสร้างความปลอดภัย และก็ป้องกันความเสียหายหรือการทำงานผิดปกติ ซึ่งการทดสอบนี้ครับตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของ e-Vitara นั่นเองนะเพื่อจะให้ประสิทธิภาพเนี่ยและความน่าเชื่อถือที่ยาวนานในสภาวะที่มันดูท้าทายนั่นเอง และยังมีการทดสอบนะครับในการเนี่ยเอาตะปูเนี่ยไปเจาะลงที่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามันสามารถทนทานต่อแรงกระแทกได้โดยไม่ทำให้เกิดความร้อนสูง หรือทำให้เกิดไฟไหม้นั่นเองนะครับ ซึ่งในการทดสอบที่เข้มงวดครั้งนี้เนี่ยเขาก็รับประกันว่าแบตเตอรี่ของ e-Vitara นี้จะให้ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ และก็ยังมีการทดสอบเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปจมอยู่ในน้ำในระดับ IP67 เพื่อที่จะยืนยันถึงความทนทานต่อแรงกระแทกแรงดันและก็การสัมผัสน้ำนั่นเอง ฟังดูแล้วเนี่ยในการทดสอบความปลอดภัยของแบตเตอรี่ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับ SUZUKI e-VITARA คันนี้นะที่มันมีชุดแบตเตอรี่นะฮะเป็นแบบเซลล์ลิเธียมไอออนความจุสูง 120 เซลล์นั่นเองนะครับมาพร้อมกับระบบความหล่อเย็นไอออนต่ำซึ่งระบบตัวนี้นะครับมันจะจัดการความร้อนและยังช่วยให้รถเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นในอุณหภูมิที่รุนแรงตั้งแต่ -30 องศาถึง 60 องศา ขณะที่ภายนอกการออกแบบตัวรถเนี่ยยังคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงอีกด้วยนะฮะซึ่งก็จะมีกระจังหน้าเป็นแบบอัจฉริยะมาพร้อมกับบานเกล็ดแบบปรับได้แล้วก็ล้ออัลลอยแบบอากาศพลศาสตร์ขอบ 18 รวมไปถึงสปอยเลอร์หลังคานะครับที่ออกแบบมาให้มีส่วนปลายเนี่ยมีความโค้งมนเพื่อที่จะลดแรงต้านและก็เพิ่มประสิทธิภาพส่วนทางด้านล่างของตัวรถนะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยยังมีการออกแบบฝาครอบออกมานะครับให้สามารถเนี่ยลมไหลเวียนได้ดีขึ้น ฟังมาทั้งหมดเนี่ยทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่แพลตฟอร์มรวมไปถึงโครงสร้างของ SUZUKI e-VITARA EV คันนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีจุดเด่นและก็จุดดีอยู่หลายจุดด้วยกันโดยเฉพาะหัวใจหลักในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับซึ่งแน่นอนฮะเขามีการทดสอบในเรื่องของความปลอดภัยรวมไปถึงในเรื่องของประสิทธิภาพด้วยเพื่อที่จะให้ user หรือว่าคนใช้เนี่ยได้มั่นใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในเรื่องของแบตเตอรี่ไม่ว่าจะมีการชนขึ้นมานะครับทางด้านข้างหรือแม้แต่มีแรงกดโดยเอาตะปูเนี่ยไปเจาะแบตเตอรี่ก็ไม่เกิดไฟไหม้แล้วก็ไม่มีการระเบิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้มั่นใจนะครับถึงความปลอดภัยในเรื่องของแบตเตอรี่และก็ประสิทธิภาพในการใช้งานนั่นเองนะฮะรวมไปถึงแพลตฟอร์มแล้วก็โครงสร้างของตัวรถด้วย ส่วนภายในเอาแบบคร่าวๆเลยกันนะครับต้องบอกว่าภายในเนี่ยเบาะนั่งคนขับจะปรับด้วยไฟฟ้า10ทิศทางนั่นเองนะแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถที่จะระบายอากาศได้ด้วยก็หมายความว่ามันก็จะมีแอร์ผ่านออกมาจากทางเบาะนั่นเองนะครับส่วนเบาะหลังเนี่ยสามารถเลื่อนแล้วก็ปรับเอนได้แล้วก็สามารถปรับเอนได้สูงสุด20องศาและเบาะนั่งหลังเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ40 20แล้วก็40ซึ่งผมคาดการณ์ว่า SUZUKI e-VITARA EV คันนี้น่าจะเป็นเต็ง1ใน2นะครับที่ทางด้าน SUZUKI ประเทศไทยเนี่ยอาจจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยอันนี้ก็ต้องรอดูนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ